ว10ที่เกิดเหตุครับ อุบัติเหตุจาก ลูกหมูมีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่นะครับ มีแผลฉีกขาดบริเวณ ข้อมือด้านซ้ายนะครับ ข้อมือด้านซ้าย
เข้าเยอะไหม ไปโรงพยาบาล
ชุดที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ มีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ครับ คนเจ็บอายุกี่ปี คนเจ็บอายุกี่ปี รู้สึกตัวดีครับ
ลึกไหมบอกแล้วว่าอย่าขยัน
กู้ชีพกู้ภัยให้การช่วยเหลือนำบ25รพครับ
แล้วทำกับเธอเหรอ
เขาบอกว่าไม่ให้ตามหลังไง
มันไม่เข้า
มันเข้ามันสะบัดกลับมาหามือ
ไม่ไอ้ลูกหมูอ่ะมันไม่เลื่อยแล้วไม่เข้าเหรอหรือว่ายังไง
แต่มันต้องใช้เลื่อย
เจ็บชายหนึ่งรายครับ มีแผลฉีกขาด ขนาดใหญ่บริเวณข้อมือ ด้านซ้ายครับลึกอายุ 50 ปีครับ อายุ 50 ปี กู้ชีพกู้ภัยให้การช่วยเหลือ 25 รพ
บอกใช้เลื่อยบอกใจเย็นๆไม่เชื่อ
ที่เกิดเหตุบริเวณภายในร้านตาดำครับ บริเวณร้านตาดำ
ไปกับใคร
มีที่บ้านมันมีคนมีเสียง แทนที่จะเอาลูกน้องเข้ามาก็ไม่เอามาให้มันทำ มาทำเอง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ